สวัสดีค่ะ Yoga Love By ครูเบญวันนี้พามาฝึกท่า All Four Position Cat Cow แบบ Flow ยาวอย่างต่อเนื่องค่ะ วางมือช่วงเดียวกับหัวไหล่ หัวเข่าช่วงเดียวกับสะโพก หายใจเข้าหย่อนท้องแล้วเชยคางขึ้น ตามองที่ปลายจมูกหรือว่ามองที่เพดาน หายใจออกโก่งหลังคางชิดอกดึงกระดูกก้นกบลงมาต่ำ ปลายเท้าราบกดไว้รับน้ำหนักไม่ออกแรงที่หัวเข่านะคะ เราทำทั้งหมด สาม ครั้งค่ะ หายใจเข้าหย่อนท้อง หายใจออกโก่งหลัง คางชิดอก รอบสุดท้าย หายใจเข้าหย่อนท้องแล้วเชยคาง หายใจออกโก่งหลัง คางชิดอก สามารถทำช้าๆได้เลยนะคะ และกลับมาตามองตรงค่ะ กระจายน้ำหนักให้ทั่วนิ้วมือตั้งจิกปลายเท้าแล้วลอยเข่าขึ้น เกร็งหน้าท้อง สร้างกล้ามเนื้อบริเวณหน้าท้องตามองตรงไว้นะคะ ค้าง สามถึงห้า ลมหายใจ เก่งมากเลย แล้วค่อยๆวางเข่าลงช้าๆ ปลายเท้าราบลง หายใจเข้าหย่อนท้องแล้วเชยคางขึ้น หายใจออกโก่งหลังกลับมาคางชิดอกตามองตรง จิกปลายเท้า ยกเข่าลอยอีกครั้งหนึ่ง เข่าขวาลอยมาแตะที่ข้อศอกขวาและกลับ เข่าซ้ายงอแตะศอกซ้ายและกลับ ทำทั้งหมด สาม ครั้งค่ะ เกร็งหน้าท้อง สร้างกล้ามเนื้อบริเวณขา และรอบสุดท้าย เข่าซ้าย ศอกซ้าย และค่อยๆวางหัวเข่าลงไป ปลายเท้าราบหายใจเข้าหย่อนท้องแล้วเชยคางหายใจออกโก่งหลัง คางชิดอก กลับมาตรงกลางรวบเข่าสองข้างเข้าชิดและนั่งทับส้นเท้าอยู่ในท่าเด็กหมอบ ศีรษะแตะที่พื้น พักตรงนี้สักครู่หนึ่ง และค่อยๆพยุงตัวกลับขึ้นมาที่ All Four อีกครั้งหนึ่ง เหยียดขาขวาไปด้านหลัง ส่งมือซ้ายออกไปด้านหน้าหายใจเข้าออกตรงนี้ สามถึงห้า ลม และเมื่อครบแล้ว พับเข่าขวา ส่งมือซ้ายไปจับปลายเท้า หายใจเข้าแล้วยืด เข่าขวาลอยขึ้นไป ส่งมือเหยียดตรง หน้าอกเปิด และค่อยๆวางมือกลับมา งอเข่าขวา โก่งหลัง ส่งปลายเท้าขวาระหว่างฝ่ามือ อึ๊บขยิบขยิบขึ้นมานะคะ ใช้มือจับได้นะ หายใจเข้าลึกและหายใจออกค่อยๆ ศีรษะแตะหน้าแข้งงอข้อศอกลงมา ผลักก้นไปด้านหลัง แฝกปลายเท้า กลับมา สอดขากลับไปตั้งไว้ ทำอีกข้างหนึ่งค่ะ ขาซ้ายเหยียดไปด้านหลัง ส่งมือขวาไปด้านหน้า หายใจตรงนี้ สามถึงห้า ลมหายใจ และพับขาซ้าย ส่งมือขวาไปจับหายใจเข้าลอยขาซ้ายขึ้นไป เปิดยืดหน้าอก แขนขวาเหยียดตรง แล้วค่อยๆวางแขนขวากลับมา งอเข่าซ้าย ส่งปลายเท้าซ้ายระหว่างฝ่ามือช้าๆ หายใจเข้าลึกและออกค่อยๆดันก้นไปด้านหลัง งอข้อศอกศีรษะแตะหน้าแข้งได้แตะเลย ตามองตรงกลับมาส่งขาซ้าย วางเข่าลงไปปลายเท้าราบ ไปที่ดาวด็อกนะคะ ตั้งจิกปลายเท้าขึ้นมา เดินมือไปด้านหน้านิดนึง หายใจเข้าลึกและหายใจออก ค่อยๆ ผลักศีรษะตามองที่ปลายนิ้วเท้า ยืดแนวกระดูกสันหลัง ก้าวขาซ้าย ขาขวา อยู่ขอบเสื่อ บิดปลายเท้า สี่สิบห้า องศา พนมมือกลางหน้าอก มาราสนะ หายใจเข้าลึกและใช้ข้อศอกดันที่หัวเข่า เปิดยืดหน้าอกขึ้น หลังเหยียดตรง ค้างตรงนี้ สามถึงห้า ลมหายใจค่ะ จากนั้นนะคะ ค่อยๆรวบปลายเท้าทั้งสองข้างเข้าชิด อุตนาสนะ พับลำตัวลงมา เลือก option ของตัวเอง วางมือด้านหลังน่อง หรือว่าวางขนานกับเท้า วางที่หน้าแข้งได้เลยค่ะ สอนเล่าแชร์ Yoga Love By ครูเบญ วันนี้สวัสดีค่ะ